วันนี้มาหาอะไรกินแซ่บๆนัวๆค่ะนี่สถานีปลาแดกจ้า
เออ
อยู่ที่เลียบด่วนรามอินทรานะคะ
โอเค
สายซอยจุค่ะต้องมาโดนค่ะนี่ซอยจุค่ะนี่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็จะมีเนื้อมีตับแล้วก็มีผ้าขี้ริ้วนะคะนี่
ปลาขี้ริ้ว
พร้อมกับน้ำจิ้มขมค่ะทุกคนนี่
<laughs> อ่าไหน
โอมากาเสะ
โอมากาเสะ
โอมากาเสะเขากินแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไง
ปกติก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกก็อยากลองเฉยๆ
อ๋อมันต้องพันอย่างนี้เหรอ
แต่แต่ดูเซียนมากเลยนะ
ใช่
<laughs>
พันเป็นนั่นเซียนมากเลยนะ
ซอยจุค่ะทุกคน
ซอยจุซอยจุ
จิ้มกับน้ำจิ้มขมนะคะ
อือหือนี่โอ้
อุ้ยกลืนน้ำลายแทก
โอ้ย นี่ <laughs> กลืนน้ำลายน้ำเหรอทั้งนี้
อยากหัวมันเป็ดยังไงมันสิ
อือหือเอาเลย
พี่ดาว
อืม
เป็นยังไง
มันไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ
อ๋อก็คือน้ำน้ำจิ้มเขาจะมาตัด
ใช่ มันไปดับกลิ่นคาวแน่เลย
เออ
น้ำจิ้มขมอ่ะ
เออ
หืมลองอีก
เอาอีกเอาอีกลองอีกลองอีก
ลองเนื้อ ลองเนื้อเพียวๆลองเนื้อเพียวๆอืม
อ่ายกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย โอ้นี่ นี่ครับ ขอดูหน่อย ดู อันนี้เป็น เนื้อนะครับซอยจุ มา
ผู้ใดเคยกินบางคอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยใครเคยกินบ้าง อือหือ
อืมกินแบบนี้ texture ดีมาก
<laughs>
เขาทำสะอาดแล้วก็สดมากค่ะ
เออ
ให้ดูน้ำยำ
อันนี้เป็น โอ้นี่นี่
โอ้ยดูน้ำยำเขาทุกคนดูสีปลาร้านัวมาก นี่
นี่ให้ดูเนื้ออันนี้เป็นแซลมอนนะครับ
โหทุกคนให้ดู ให้ดูความนัวของน้ำอ่ะทุกคนสังเกตสีอ่ะมันน่ากินมากเลยนะอันนี้จะมีกุ้งแล้วก็แซลมอนนะคะ
เออ
อุ้ยมือสั่นค่ะมือสั่น
<laughs> ผู้ทายกับหิวน้ำด้วยบ่นี่ ยัง
ยังอีก
เอ๊ะ
กินได้แล้วกินได้แล้ว
หมับเขาให
อื้ ม
เฮ้ย เอฟ ซี ตัวจริงว่ะ น้ำปลาร้านัวไหม
อุ้ยถึงใจมาก
ถึงใจมากนี่ มันเด็ดที่อะไร
เนี่ยที่นี่
นี่น้ำปลาร้านะครับ
อืม
แสดงว่าเป็นน้ำปลาร้าที่เราไปดูแน่เลย
มันนัว มันนัวมาก
เออ
อืมให้ดูสี
นี่
เฮ้ยทุกคน
ถ้าใครชอบกินปลาร้านะเนี่ยผมอยากให้ดูสีนะ
ใครชอบกินปลาร้านัวๆแนะนำนี่เลยสถานีปลาแดกเลยนัวอีหลีค่ะทุกคนนัวอีหลีไม่ต้องใส่แบบตอนค่ะอันนี้เป็นแบบต้มแล้วนะคะต้มสุกแล้ว
เอ อ โอ้ยพังผูมาอย่างนี้แสดงว่ามาจาก <laughs> มาจากส่วนลึกจริงๆ
ส่วนลึกจากผู้ช่ำชองการกินส้มตำการกินปลาร้า
จากผู้ไม่ใช่จากผู้ชมปลาร้า
ปลาร้ามาจาน
อยู่เฮือนในสีตอนเลยเหรอ ถ้าไม่เล่นไปเลย
ไม่อยากว่างถั่วหนีเลยอยากซุปมันแยง
<laughs>
กินแซลมอน
อันนี้เป็นอะไรนะยำแซลมอนเหรอ
อืม the best
The best the best
สิบหักสิบบ่หักเลย
เฮ้ยไฮซิบบัวฮักเลยอันนี้ มาครับอันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
อืมกุ้งแช่กุ้งแช่ ให้ดูซะก่อนครับ อุ้ยเธอ สองตัวเลยเหรอ
เออ
ไหวเหรอ
ไหว
เออ
ถ้าฉันกินเบิร์ดเธอก็ไม่ได้กินติ
<laughs> เออ
แค่สองตัวพอ กินเบาๆ เดี๋ยวคุณแม่ด่าว่ากินอะไรแบบกินมูมาม อืม
เฮ้ย
ดี
เป็นยังไง
กุ้งเขาสดมาก
เออ
แล้วเข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก กุ้งเด้ง
<laughs>
กุ้งเด้งมาก ใครที่ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลานะคะ บอกเลยว่าเมนูเมนูนี้ถูกใจแน่นอน เนี่ย
นี่นี่นี่
กินแล้วต้องกินแบบ
เออ
สะระแหน่ตา มันจะได้ texture
texture เฮ้ย ดี มันต้องอันนี
เออ
้
มักเลยนี่ของโปรดค่ะทุกคนหอยโข่งค่ะ
อืม นี
หอยโข่งผู้ใดมากินคือดาวแน่ คอมเมนต์มาเด้อ
เออ นี่นี่นี่ หอยหน้าบานเฮ้า
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
มามาเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ โอ้ยดูเนื้อ นี่ครับ โอ้
อันนี้ค่ะนี่
ดูครับ ออกมาอย่างนี้เลย
จิ้มกับน้ำจิ้มลงไปเลยจ้า
นี่ครับ จิ้มแบบนี้
อู้คิดฮอดบ้านเฮาเนาะหอยโข่งเนาะ
ใครใครเคยกินหอยโข่งครับ คอมเมนต์หน่อย
อาหารบ้านๆเฮาค่ะ อีสานเฮาค่ะ
เออ
มันหนึบหนึบดีอ่ะแซ่บ
เป็นไง เป็นยังไง
หอยเขาโตใหญ่แห้งเลย
<laughs>
มันออกหนึบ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 ค่ะทุกคน
อ่า
มันเด้งมันเด้ง เอวจะเด้งเด้ง
เดี๋ยว <laughs> เป็นยังไง
แล้วเขาแบบหนึ่งไม่ย่างดีนะ ใส่ตะปูใส่แบบอ่าตะไคร้อหย่างนี้สินะ
อ่า
มันก็เลยแบบหอมแซ่บดูตัวนี้ตัวใหญ่แห้งลุงมา
ขอดู ขอดูหน่อย
มักบะลุงหอยใหญ่ๆนี่ลุง
<laughs> หอยใหญ่ๆ <laughs> คิดไปไหนเนี่ยดาว
เอากระถามเธอว่ามักแบบหน่อยหรือแบบไง
เออ <laughs> โอ้ดูดูออกมาอย่างนี้เลยครับ อือหือ มาครับ
ขาด
นี่
จิ้มก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
เอาอะไรก็ไป อื้อหือกรึบกรึบไหม
จ้ะ กรุบ
อื้อหือแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เต็มโต๊ะเลยวันนี้ เฮ้ย วันนี้เต้ยเลี้ยง
แตก
<laughs> แตก
แซลมอนดองค่ะ
แซลมอน แซลมอน นี่ อันนี้เป็นแซลมอนของร้านสถานีปลาแดกนะครับ
ที่นี่มีทั้งแบบแซลมอนดองไออะไรนะยำแซลมอนนะคะเขาก็มีนะคะ
อ่า เดี๋ยวให้ดู
อุ้ยขออนุญาตใส่มือด้วย
ขออนุญาตใส่มือเลย
มันเป็นตะกินแห้ง
<laughs> จกเลยครับ จกเลย
อู้ดูชิ้นใหญ่ด้วยนะ
นี่
โอ้ยชิ้นใหญ่มากอ่ะ
นี่เลย ไป
หืม
เป็นยังไง
รสชาติดีมาก เฮ้ยชอบมาก เฮ้ยดีอีดีกินมาต้องจิ้มมาต้องจิ้ม
บ่ต้องจิ้มเลยเหรออ๋อ
อืม
แสดงว่าเขาดองมาแล้ว
อืมเมื่อกี้กินแบบจิ้มซีฟู้ดแล้วมาลองกินแบบไม่จิ้มซีฟู้ดดู
อ่า อืม
แซ่บแห้งลุง
เฮ้ยดีเหรอ
สึก
เฮ้ยมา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 เออ
ดี
มาอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาเลยมาเต้ยบ้างเต้ยบ้าง อ่า อันนี้เป็น
แซลมอนดอง
แซลมอนแซลมอน
ใครที่เป็นสายแซลมอนดองนี่
นี่ เอ
ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
อ <laughs> นี่ขอขอลองดูหน่อย เฮ้ย
ดีแห้ง
ละลาย ละลายอันนี้คือ
อันนี้ค่ะยำหมูกรอบค่ะทุกคนให้ดู
ยำหมูกรอบนะครับ อะไรนะ ยำหมูทอด
พี่เหมือนตบหน้าหนูกลางสี่แยก
<laughs> ถูกแล้วพี่
คอ
ขยี้มันให้แหลกเลย
คอหมูทอด ให้ดู
ให้ดูเนื้อ นี่
อู้ดูชิ้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคนให้ดู
นี่ครับ
จะจิ้มกับน้ำจิ้มขึ้น
โอ้โห
อ้าว
<laughs> ไป
ไม่ต้องรีบนะครับรออยู่
ไม่ต้องรีบเขารออยู่
<laughs> ไม่ต้องรีบครับ
เสร็จตรงนั้นเลี้ยวมาตรงนี้เลยนะ
รออยู่
ไปเป็นทอดๆไปเลยค่ะ
<laughs>
หืม
เป็นยังไงบ้าง
มันฉ่ำมาก แล้วน้ำจิ้มเขาดีมากเขาราดมาเลยอ่ะเขาทุกคนมันไม่ต้องจิ้มเลยมันเข้ากับเนื้อมากอร่อยมาก
นี่ อันนี้เป็นคอหมูทอดนะครับ
อุ้ย อร่อยมากอ่ะ
มันเป็นน้ำปลาร้าไหม ใช่ไหมหรือน้ำยำ
ไม่กึ่งปลาร้านะไม่ใช่
มันมีมันมีปลาแดกป่ะเอ่ย
ไม่มีปลาแดกมาเอื้อย บะหมี่เลยนะ
อ๋อมีมีโอ้
อ๋อมันไม่ค่อยได้รสเนาะมันพอได้กินเพราะว่าปลาแดกกินบะแรง
อ่า นี่นะครับ
อืม
โอ้
พี่กินไม่นานหรอก
<laughs> แล้วแล้วมาอยู่
มองตาระห้อยเลย
<laughs> อันนี้ครับ
อืมเป็นไงหมดไปในพริบตา แสบแห้งไหมลูกเนี่ย
<laughs>
ตะแลนรีบยังตะแลนรีบยัง
อันนี้ก็ กี่คะแนนนี่กี่คะแนน
สิบ
สิบเลยเหรอ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยเต็มจานเลยค่ะมีผักลวกมาให้ด้วยนะคะ
อ่า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับนี่เห็นไหมทุกคนเขาจะมีแจ่วสองอัน
เอ้ยคือถอดบานเท้าเนาะกินอยู่ทงหน้าจังสิเนาะเออ
เออ กินอยู่คางสะ
เออ
ดาวนี่สายจกจริงๆนะ
อุ้ยถ้ามีข้าวเหนียวเนาะลุงเนาะกระติบข้าวเหนียวหน่อยๆเนาะ
เออ <laughs>
จิ้มค่ะนี่น้ำจิ้มแจ่วจังสิมันแซ่บ
นี
มัน่เขากับปลาหนึ่ง
โอ้โห
อุ้ย แล้วตนบักเตยเด้แนมแล้วแนมอีก
<laughs>
จับอันใดกันแนมน้ำอันนั้นจับอันใดกันแนมน้ำอันนั้น
อ่า อื ม
หืมเนื้อปลาดีปลาสด
เอาตรงนะเมื่อกี้กลืนน้ำลาย
เหมือนลงไปกินในแบบเขาสุกปลาไว้เลย
เดี๋ยวนึกว่าเหมือนเราไปกินในน้ำ โอ
คือเมือง้ขามันได้จังสี่นางอยู่ทั้งหนาฉันนี่โอ
ย อัน้นี้เป็น
ย อันนี้เป็นตำถาดซีฟู้ดค่ะทุกคน
หืม
นี่ให้ดูกุ้งตัวใหญ่มาก
โอ
โอ้เสิร์ฟกุ้งแบบนี้เลยแล้วก็มีหอยนางรมมีปลาหมึก
้ หอยนางรม นี่
แล้วก็มีหอยแมลงภู่ มีปูอัด
อุ้ยเยอะมากเลยนะ
อุ้ยมีปูมาพร้อมนะเต็มถาดเลยค่ะนี่อุ้ยกินกุ้งกุ้ง
อ่า เอาอีกกุ้งก่อนเลย
อุ้ยเขาพามาให้พร้อม
เนี่ยแกะง่ายเลยนะแบบนี้
นี่ เออ
อันนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาท เนี่ยเป็นถาดใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ
นี่
ให้ดู
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่แห้งค่ะ
โอ้โห
บอกเลยว่ากินแค่กุ้งก็คุ้มแล้วค่ะตัวใหญ่มาก
นี่
กินกับบักฮุงค่ะตำบักฮุงแบบนี้ค่ะ
นี่ โอ้โห
เข้าปากไปเลยสิคะ อืม
ไปยังไง
มันดีมาก มันเข้ากันแห้ง
เออ
บอกเลย กุ้งกับตำบักฮุงเข้ากันค่ะ
แกะหัวมานี่แบบปอยมองตามอ่ะอุ้ยดูอุ้ยมัน ดูดามันโอ้โห ดูดหัวไปเลยครับ
อืม
เฮ้ย
มันกุ้งดีมาก อืมรีวิวจากการกินจริงค่ะไม่เหลือค่ะ
<laughs> ไม่เหลือ
อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากการไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
อืมแซ่บมากนี่ค่ะไส้ย่างค่ะทุกคนอีกเมนูหนึ่งของร้านค่ะน่ากินมาก
อืม นี
นี่
่
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม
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 เฮ้ยอุ้ย
ไส้เขามีความนุ่มมันไม่แข็งเกินไปปกติถ้าเรากินไส้อะมันจะมีความแข็งแล้วมันไม่นุ่มในใช่ไหม
อ่า
ตัวนี้อ่ะมันนุ่มมาก
โอ้ นี่
อันนี้เมี่ยงหมูกรอบค่ะทุกคนนี่ ทาบลงไปค่ะทาบ นี่ให้ดูแล้วก็ใส่เส้น แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม
อ่าตักราดเลยราดเลย โอ้ ผสมเลย นี่ครับ มา
โอ้ชิ้นใหญ่เต็มคาราเบลมากค่ะ
<laughs> อุ้ย
อืม
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก
อันนี้เหรอ
อืมอืมน้ำจิ้มดีแล้วก็หมูดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยจิ้มผสมกันอร่อยมาก ดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเมี่ยงหมูกรอบนะครับ
อืม
ยังไม่ค่อยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะเออ
อืม
ปกติจะเลยนะเมี่ยงปลาเมี่ยงอะไรพวกนี้ เนี่ยหมูชิ้นใหญ่มากเลยนะ
อืม อืม
ต้องกัดหลายรอบเลยนะกว่าจะหมดคำเนี่ยเนี่ย
ให้ดู
นี่นี่ให้ดูครับชิ้นใหญ่มาก เออ
อิ่มเลย
<laughs>
แกงส้มชะอม
แกงส้ม แกงส้ม โอ้โห
นี่ใครชอบกินเหมือนดาวบ้างคะแกงส้มชะอมไข่ นี่
อืม ร้อนๆเลย
นี่ อุ้ยนี่กุ้งนี่กุ้ง ขอเป็น
เดี๋ยว
เงียบกิ๊บเลย
เดี๋ยวมาลองกินครับ อันนี้เป็นเนื้อกุ้งนะ
ราดบนข้าวร้อนๆ
อื้อหื อ อื้อหือ
ร้อน
ร้อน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 
อร่อยเลยครับพี่ดาว
ร้อน ร้อนจริงเมื่อกี้
มาแบบร้อนๆเลย
ผมก็เห็นอยู่ว่าควัน
ก็ไม่เตือนหน่อยว่ามันร้อน
ระวังมันร้อนนะพี่
จับตรงก้นหม้อสิรู้เลย
ลิ้นพอง
ลิ้นลิ้นไม่รู้รสเลย
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อืม
อืม เฮ้ย
เป็นยังไง
น้ำแกงส้มดีมากลุง
เห็นสีแบบเข้มข้นมากอ่ะเนี่ย
อืม
คนใดที่ได้เจียว
คนเดียวที่ได้ใจ
เอ้ย
เขาใช้อะไรครับ
เขาใช้ฟินเวอร์ลิปแมทค่ะ
อะไรวะเนี่ย วงการไทยอีต้องสั่นสะเทือน
เออ
ต้มยำกิ้งเอ้ยต้มยำกุ้งถูกแล้ว
กุ้ง
แม่
ตลกจังเลย
เออ
ตลกรับประทานด้วยนะ <laughs> ดูกุ้งตัวใหญ่มากนี่
นี่ให้ดูแล้วครับ
เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ มักมักที่สุดก็คือมักกุ้ง
วันนี้กุ้งกุ้งไปหลายตัวแล้วนะวันนี้
กุ้งตัวใหญ่มาก
นี่ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับ
โอ้ ดูมันกุ้ง
หืมหุยหุย ดาว มันมันเลยอะหัวมันอะ
โอ้
โดดไปเลย
อืม
เป็นไง
โคตรดี
<laughs>
อืมเฮ้ยดีมาก อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวมาดูตัวมันบ้าง
นี่เป็นตัว
อันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะ
ใช่
<laughs> อุ้ยดู อันนี้คือเนื้อในต้มยำกุ้งนะครับเนี่ย
อืม
เฮ้ย
กุ้งดีมาก
แล้วแบบกุ้งแบบนี้เนื้อแบบเบิ่มเลยอะ ซดน้ำซดน้ำ
อืม นี่แหละต้มยำ
เออ
ถึงพริกถึงขิงถึงพริกถึงขิงอร่อยมาก
เนี่ยมาเป็นหม้อไฟอย่างนี้เลย
อืม อุ้ยน้ำซุปอร่อยมากน้ำต้มยำอร่อยมากลุง อืม
เฮ้ย
แล้วกุ้งอ่ะยังไม่หมดนะมีตั้งสี่ห้าตัวเนี่ยเต็มหม้อเลย
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย นี่นี่นี่ มีในตัวใหญ่เลยนะ
เนี่ย
นี่ โอ้โห
ล้นหม้อเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ เยอะมาก
โอ้โห
โอ้โหดู กุ้งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
แต่ละเมนูอร่อยมากค่ะทุกคนมีหลายเมนูด้วย
เออ แล้วใครมานะใครมาเที่ยวที่ตลาดอะไรนะเลียบด่วนรามอินทราแนะนำเลยนี่นี่
เรียบด่วน เดินตลาดเสร็จหิวหิวแวะมากินข้าวค่ะทุกคนหรือว่าก่อนเดินตลาดก็เติมพลังก่อนเราแล้วก็เดินให้มันย่อย
สถานีปลาแดก ใช่ครับ อ่า